ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ทุกๆท่าน จากเสร็จสิ้นพิธีถือศีลกินเจแล้ว เราก็แวะมาทำบุญนะครับ กับผู้พิการทางสายตานะครับ คือคนตาบอดนะครับ ที่บ้านรื่นสุขนะครับอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ นี้ก็ได้มาเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ ให้กับผู้พิการทางสายตาได้มอบสิ่งของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใจนะครับ ในการรักษาโรคทางตาและทางร่างกายสังขารนะครับข้าวของเครื่องใช้ อานิสงส์แห่งบุญทั้งหลายนี้เราทำถวายต่อพระพุทธเจ้าและองค์พระโพธิสัตว์หลังที่เราได้ถือศีลกินเจในทุกๆปีนะครับ ขออานิสงส์แห่งบุญทั้งหลายนี้ ขอถวายแด่องค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ วันนี้องค์กรส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะครับ อย่างน้อยพวกเราได้มีกายสังขารที่สมบูรณ์ครบ สามสิบสอง ประการนะครับ ก็จะได้ใช้กายดีจิตดีนะครับทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์นะครับ พวกเราทุกๆคนนะครับ ก็ขอเป็นแรงกายแรงใจนะครับ ให้กับผู้พิการทางสายตาทุกๆท่านนะครับ ขออานิสงส์แห่งบุญที่เกิดขึ้นดีแล้วด้วยจิตที่บริสุทธิ์นี้นะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นพลังบุญบริวารสามัคคีที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็ขอให้อานิสงส์แห่งบุญนี้ คุ้มครองประเทศชาติ คุ้มครองโลกมนุษย์ คุ้มครองเพื่อนๆมนุษย์ทุกๆท่านเลยนะครับ เรานั้นอยู่รอดแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินะครับเกิดขึ้นมากมายบนโลกใบนี้นะครับ แม้กระทั่งผู้ที่กำลังประสบภัยพิบัตินะครับ ด้วยเชื้อไวรัสทุกๆตัว หรือแม้กระทั่งพายุถล่มน้ำท่วม ที่กำลังเกิดวิกฤตมากมายที่เราก็จะต้องฝ่าฟันนะครับ นั้นได้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอเป็นแรงกายแรงใจขอพลังบุญที่ยิ่งใหญ่นี้นะครับ ได้คุ้มครองปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เรายังมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงยังมีตาดีกายสังขารที่ดีนะครับ มีอุปกรณ์ในร่างกายที่ดี เราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้ในขณะที่เรายังแข็งแรงนะครับ ขอบุญทั้งหลายนี้ไปถึงเพื่อนๆกัลยาณมิตรธรรมทุกๆท่าน และคณะประธานที่มารวมตัวกันสร้างคุณงามความดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมนะครับ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะประธานทุกๆท่านนะครับ สาธุครับผม